มาร่วมสร้างรายได้ง่ายๆ กับ Tikotk Affiliate กับร้าน Microbiotec Thailand
ชมพูและ Affiliate คืออะไรอ่ะ
Affiliate เป็น Marketing อย่างหนึ่งที่เราจะคัดลอกลิงก์เอาไปโพสต์ในแพลตฟอร์มต่างๆ หรือกลุ่มต่างๆ เพื่อกระจายสินค้าให้มีความรู้จักมากขึ้น
แล้วเราจะได้ค่าตอบแทน
เราจะได้ค่าตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่น แต่ถ้าอยากรู้ว่าร้านนั้นๆน่ะแบ่งเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาไปดู
ตอนการสมัคร Tikotk Affiliate นะคะ อันนี้เพื่อนๆจะต้องมีผู้ติดตามถึง 1,000 คนก่อน อันนี้ยอดถึง 1,000 คนแล้ว เรามากดตรงที่หน้าโปรไฟล์นะคะ จะมีรูปไอคอนเป็นรูปตะกร้า อันนี้เพื่อนๆก็กดร่วมกันเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะให้เรากรอกข้อมูลใส่เบอร์โทรติดต่อนะ และส่วนสำคัญเลยเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะทำ Affiliate กับ TikTok ได้ เพื่อนก็มายืนยันวันเดือนปีเกิดนะคะตามหัวข้อหลักๆก็จะมีการประเมินอายุจากใบหน้านะคะ การอนุมัติบัตรเครดิต แล้วก็เซลฟี่ด้วย ID อันนี้จะเลือกเป็นการประเมินอายุจากใบหน้านะคะ หลังจากที่เราสแกนใบหน้าประเมินอายุเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอทาง TikTok ประมวลผลสักแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เราก็ยืนยันอายุเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถปักตะกร้าสินค้าได้เลย ในส่วนของตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนไปที่ตะกร้าสินค้านะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้แล้วกดค้นหาสินค้า พอเรามาหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะมีแถบบาร์ด้านล่างนะคะ ที่เขาเด้งขึ้นมาเนี่ยให้ทุกคนกดตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็เพิ่มไปใน showcase นะคะ หรือจะไปอยู่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วเพื่อนๆก็สามารถทำคลิปต่างๆ แล้วก็ปักตะกร้าสินค้าเพื่อทำการรีวิว แล้วเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น
สุดท้ายแล้วการทำ Affiliate เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการแชร์ลิงก์เพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของรูปภาพวิดีโอ แล้วก็แคปชั่น เพื่อนๆอย่าลืมไปศึกษาหาเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ มันก็จะมีตัวช่วยของแอปต่างๆ ในการตัดภาพวิดีโอ แต่งภาพอื่นๆ ตรงนี้ไปศึกษากันด้วยนะ
ด้วยประสบการณ์ขายที่ยาวนานมากกว่า 32 ปี และมาตรฐานร้านมอ รับรองเลยว่าร้านเราปัง อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะ